ต่อมานะคะอีกหนึ่งวิชาก่อนไปกินข้าวนะคะคือวิชาคณิตศาสตร์เมื่อวานคุณครูเนตฝากบอกครูฝนว่าคุณครูเนตสอนเรื่อง โจทย์ปัญหาการลบใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูมีคำถามจะมาถามนักเรียนด้วย นะคะวันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่องโจทย์ปัญหาการลบแต่ วันนี้จะดูนักเรียนซิว่า ระหว่างเรียนกับครูฝนกับคุณครูเนตเนี่ยคุณครูอยากรู้ว่านักเรียนเนี่ยเรียนยังไง นะคะเข้าใจมากน้อยแค่ไหนซึ่งคุณครูเด็กๆเรียนกับคุณครูแนทไปแล้ววันนี้คุณครูจะมาถามนะ ว่าเรียนกับคุณครูแนทไปเนี่ย ใครไม่ได้อะไรเดี๋ยวคุณครูจะไปฟ้องคุณครูแนทด้วยว่าคุณครูแนทค่ะเด็กๆไม่ตั้งใจฟังให้คุณครูแนทให้งานเยอะขึ้นอีกนะคะคุณครูจะไปฟ้องคุณครูแนท โอเคไหมคะดังนั้นวันนี้ครูฝนก็เลยมีคำถามที่คุณครูแนทสอนไปแล้วจะมาถามโอเค พร้อมไหมอันดับแรกนะคะสิ่งที่จะต้องใช้อย่างแรกคือตาค่ะ กับปาก ไปดูหน้าจอกันนะคะ ทุกคนจะต้องตอบคำถามคนที่ไม่ตอบเดี๋ยวคุณครูจะให้เขียนคนเดียว เนาะ คนที่ไม่ตอบคำถามกับเพื่อนคุณครูจะให้คุณเขียนคนเดียว ดูนะ คุณครูมีคำถามจากที่ลูกเรียนกับคุณครูแนทเมื่อวาน เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ไปด้วยแล้วก็เป็นการตอบคำถามไปในตัวด้วย เด็กๆได้ยินเสียงครูฝนไหม
ได้ยิน
ได้ยินนะคะโอเค
ได้ยินครับ
อันนี้นะคะเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาการลบเนาะวันนี้คุณครูขออนุญาตเอามาทบทวนนักเรียนก่อนว่า จำได้หรือเปล่าเมื่อวานที่เรียนไป นะคะแล้วจะตอบคำถามครูฝนได้ไหม คำถามแรกค่ะนะคะคำถามมีอยู่ว่า ให้นักเรียนวิเคราะห์ว่าสถานการณ์ต่อไปนี้เป็นวิธีลบหรือไม่นะคะซึ่งคำตอบอยู่ในน้องหมีนี้เดี๋ยวคุณครูมีคำตอบอยู่แล้วเดี๋ยวคุณครูจะเฉลยแต่ให้ลูกๆวิเคราะห์ก่อนว่ามีลูกแก้ว8ลูก ให้เพื่อนไป2ลูกเหลือลูกแก้วกี่ลูกเป็นวิธีลบไหมคะ
เป็นค่ะ
เป็นไหมคะ
เป็นค่ะ
มีอยู่8ลูกให้เพื่อนไป2 ลูก
เป็นครับ
เป็นวิธีลบไหมคะเขาถาม
เป็นค่ะ
เรามาดูเฉลยกันคำตอบที่ถูกต้องคือ
เป็นครับ
เป็นวิธีการลบนั่นเองนะคะก็คือมีอยู่แล้ว8นะคะแบ่งให้เพื่อนไป2ก็คือลบออกใช่ไหมคะ ก็คือวิธีลบคำถามต่อไปค่ะอีกหนึ่งคำถาม มาดูกันนะ มีเงินอยู่5บาทปู่ให้อีก2บาทมีเงินทั้งหมดกี่บาท
บวกค่ะ
ใช่วิธีลบไหมคะ
บวกค่ะ บวกค่ะ
ใช่วิธีลบไหมฟังดีๆ
บวกครับ
ใช่วิธีลบไหม
บวกค่ะ ไม่
ฟังคำถาม
ค่ะ
ใช่วิธีลบหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไปดูเฉลยกันนะคะ ไม่ใช่วิธีลบแต่เป็นวิธีบวกนั่นเองนะคะแต่สิ่งที่เขาถามคือเป็นวิธีลบหรือเปล่าน้องต้องฟังคำถามดีๆนะว่าเป็นวิธีลบหรือเปล่า นะคะเขาไม่ได้ถามว่าเป็นวิธีอะไรนะ
บาท
เขาไม่ได้ถามว่าเป็นวิธีอะไรเขาถามว่าเป็นวิธีลบหรือเปล่าปิดไมค์ก่อนตอนนี้เสียงรบกวนมากเลย ปิดไมค์ก่อนนะคะมาดูอันที่3เดี๋ยวให้คุณครูอ่านให้ฟังก่อนแล้วน้องค่อยเปิดไมค์ตอบโอเคไหม ข้อที่3ต่อมานะคะ แก้วมีดินสออยู่7แท่งน้องน็อตปิดไมค์หน่อยลูกแก้วมีดินสอ7แท่ง พลอยมีดินสอ3แท่ง แก้วมีดินสอมากกว่าพลอยกี่แท่ง เป็นวิธีลบไหมคะ
เป็นครับ เป็นค่ะ
เป็นไหม
เป็นค่ะ
ไปดูเฉลยกัน1 2 3เป็นวิธีลบนั่นเองนะคะถ้าเราอยากรู้ว่า แก้วมีดินสอมากกว่าเท่าไหร่มากกว่าพลอยเท่าไหร่ก็คือเอาดินสอของแก้วเนี่ยมาลบกับพลอยเราก็จะรู้นะคะว่าของแก้วเหลือเท่าไหร่มากกว่าเท่าไหร่นะคะ ต่อมา อาการครับปิดใหม่ ดิฟนะคะชื่อดิฟดิฟมีรถของเล่นสีเหลือง4คัน มีรถของเล่นสีแดงอีก6คัน ดิฟมีของเล่นกี่คัน ลบไหม
บอกค่ะ
ลบไหม ฟังดีๆฟังดีๆเอาใหม่ปิดไมค์ก่อน
ให้
ปิดไมค์ก่อน ฟังดีๆดิฟมีรถของเล่นสีเหลือง4คันมีสีเหลือง4คันนะ มีสีแดงอีก6เขาถามว่ามีรถของเล่น กี่คัน
6 คันค่ะ ค่ะ
วิธีอะไร
บวกค่ะ
เป็นวิธีบวกแสดงว่าเป็นวิธีลบไหม
วิธีบวกค่ะไม่ค่ะ
ไม่ใช่วิธีลบนะคะเพราะว่าโจทย์อันนี้เป็นวิธีบวกเขาถามว่ามีรถกี่คันก็คือ10คันใช่ไหมถ้าตอบจริงๆแล้วใช่ไหมคะก็คือเอาสีแดงกับสีเหลืองมาบวกกัน โอเคต่อไป นิดมีตุ๊กตาทั้งหมด9ตัว เป็นตุ๊กตาหมี6ตัว เป็นกระต่ายกี่ตัววิธีลบไหม
วิธี ลบค่ะ
ลบไหม
ลบ
ไปดูคำตอบกัน1
วิธีลบ
2เป็นวิธีลบนะคะเป็นวิธีลบเพราะว่ามีตุ๊กตาทั้งหมด9ใช่ไหมคะรวมกันทุกอย่างเลยมีแค่9ตัว ทีนี้เขาบอกว่าเป็นหมี6หักหมีออก6ตัว แสดงว่าเป็นกระต่ายกี่ตัว
3 ตัวค่ะ
3 ตัวนั่นเองนะคะแสดงว่าเป็นวิธีลบ ต่อมานะคะ หลังจากที่ทบทวนของคุณครูแนทไปแล้ว ก็จะเป็นหน้าที่ของคุณครูฝนต่อนะคะซึ่งวันนี้ก็จะมาให้ทำเรื่องวิธีลบเหมือนเดิม นะคะจะให้ทำวิธีลบเหมือนเดิมอันดับแรกก่อนที่จะไปทำทุกสิ่งทุกอย่างปิดไมค์ให้คุณครูก่อน นะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปแก้โจทย์ปัญหานะคะไม่ได้หมายถึงแก้เสื้อผ้าออกแต่อย่างใดหมายถึงไปทำโจทย์ปัญหาให้ถูกต้อง ซึ่งอันแรกนะคะ ถามก่อนนะอันนี้คำตอบจะอยู่หลังดาวกระจายตรงนี้นะคะ เขาถามว่าอันนี้คุณครูทบทวนอันเดิมว่า สิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรมีลูกแก้ว8ลูกเพื่อนให้ไป2ลูกเหลือลูกแก้วกี่ลูกคำถามคือโจทย์บอกอะไร
ลบค่ะ ลบค่ะ
ฟังก่อน
ลบค่ะ
คุณครูไม่ได้ถามว่าวิธีอะไร คุณครูถามว่าโจทย์บอกอะไรมาเหมือนที่เราจำได้ไหมที่เอาสีขีดในสมุดจำได้ไหม โจทย์บอกอะไรมาโจทย์บอกมาอยู่2อย่างค่ะ1โจทย์บอกอะไร จำได้ไหมเนี่ย
มีลูกแก้ว8ลูกค่ะ
มีลูกแก้ว8ลูกสิ่งที่โจทย์บอกอันที่2คือ
2 ลูกไม่ให้มา2 ลูก
ให้เพื่อนไป2 ลูกก็คือ
ไป 2 ลูก
สิ่งที่โจทย์บอกก็คือตัวเลข2จำนวนนะจำได้ไหม ก็คือเลข2ตัว คุณครูเคยสอนไปแล้วจำได้ไหมที่เป็นขีดขีดเอาสีขีดน่ะ ในสมุดนั่น นะคะก็คือสิ่งที่โจทย์บอกก็คือมีลูกแก้ว8ลูกแล้วก็ให้เพื่อนไป2ลูกนี่ก็คือสิ่งที่โจทย์บอกมา ต่อมาค่ะ โจทย์ถามอะไร สิ่งที่โจทย์ถามค่ะโจทย์อยากรู้อะไร โจทย์อยากรู้อะไร
เหลือลูกแก้วกี่ลูก
เก่งมากนะคะก็คือเหลือลูกแก้วกี่ลูกไปดูเฉลยปึ้งนี่นะคะเหลือลูกแก้วกี่ลูกก็คืออันสุดท้ายสุดใช่ไหมคำถามสิ่งที่โจทย์ถามจะอยู่ท้ายสุดสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือตัวเลข2ตัว คุณครูฝนเคยสอนไปแล้วนะคะอันนี้เอามาแถม เผื่อลืม นะคะ นี่นะคะวิธีการหาคำตอบนะคะซึ่งเมื่อกี้เรารู้แล้วเป็นวิธีลบใช่ไหมที่ลูกๆตอบคุณครูแรกๆก็คือมีลูกแก้ว8ลูกให้เพื่อนไป2ก็คือวิธีลบใช่ไหมคะ นี่คือประโยคสัญลักษณ์ค่ะ นะคะก็คือ8ลบ2เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมอันนี้คือประโยคสัญลักษณ์นะ8มาจากอะไร8มาจากตอนแรกมีลูกแก้วอยู่8ลูกใช่ไหมคะ2มาจากให้เพื่อนไป นะคะ2ลูกให้ไปก็คือลบออกก็คือเครื่องหมายลบใช่ไหมคะ เท่ากับเท่าไหร่ยังไม่รู้เพราะว่าเรายังไม่ได้หาคำตอบเราก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ไว้ก่อน ประโยคสัญลักษณ์คือยังไม่ได้หาคำตอบคือเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม8มาจากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้2ตัวก็คือ8กับ2ลบจะรู้ได้ยังไงคือเราไปวิเคราะห์โจทย์ นะคะอันนี้คือการเขียนประโยคสัญลักษณ์คือแบบนี้นะ เผื่อเขาเอาไปเจอในข้อสอบอันไหนคือประโยคสัญลักษณ์นะคะ นี่แล้วก็เขียนประโยคสัญลักษณ์เสร็จปุ๊บก็มาหาผลลัพธ์ จะใช้วิธีการนับต่อก็ได้หรือว่าจะชูขึ้นมา8นิ้วแล้วหักออก6เลยหรือหักออก2สิหักออก2นะคะมีอยู่8หักออก2ก็จะเหลือ6นะคะ หรือว่าเอา2ไว้ในใจแล้วนับไปจนถึง8 2แล้ว3 4 5 6 7 8ได้6นิ้วตอบ6นั่นเองทำได้2วิธีนะ อันนี้แล้วแต่วิธีที่ลูกๆจะสะดวกเหมือนกัน คุณครูฝนพูดเร็วไปไหมคะ เร็วไหม
ไม่ค่อยเร็วค่ะ
ไม่ค่อยเร็วหรือว่าใครไม่ได้ฟังเลยมีไหม
หนูฟังค่ะ หนูฟังค่ะ
ฟังนะ
ฟัง
อันนี้คุณครูทบทวนของเรื่องคุณครูแนทเมื่อวานนะคะ
ฟังครับ
ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ เขียนเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมแค่นี้เองนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมีบางอย่างให้ลูกทำอ่ะอย่าลืมคุณครูขอย้ำอีกเรื่องหนึ่ง นะคะอันดับแรกเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์บรรทัดที่2คือหาคำตอบใช่ไหมลูก ลูกๆเคยทำอยู่แล้วอันนี้แต่ส่วนมากลูกๆจะลืมบรรทัดที่3คือตรงตอบตอบ นะคะลูกๆจะชอบตอบเป็นตัวเลขอาราบิกที่จริงเวลาตอบให้ตอบเป็นตัวเลขอะไร
ไทย
เลขไทยนะคะ เวลาสอบมีผลต่อคะแนนนะลูก ถ้าลูกตอบเลขไทยมาเขาอาจจะหัก1ตอบเลขอาราบิกมาเขาอาจจะหัก1คะแนนนะคะ การตอบตัวเลขไทยเลขอาราบิกมีผลต่อคะแนนนะตรงตอบตอบนะ คุณครูจะย้ำเสมอว่าตรงตอบตอบให้ตอบเป็นเลขไทยในกรณีที่เป็นโจทย์ปัญหา พร้อมหรือยังทีนี้
พร้อมแล้วค่ะ
คุณครูไม่ให้ทำเยอะค่ะวันนี้ไม่ให้ทำเยอะนะคะ
พร้อม
วันนี้มีให้ลูกๆของคุณครูนะคะทดสอบก่อน2ข้อหยิบสมุดคณิตศาสตร์ขึ้นมา โดยให้เขียนแค่ประโยคสัญลักษณ์ค่ะ แล้วก็ตอบคำถามเลย นะคะ นี่คุณครูนี่เห็นไหมสั้นไหมนี่โจทย์ปัญหาคุณครูสั้นไหม หรือจะเอายาวกว่านี้ ใจดีไหมเนี่ย
ครับ
อะไรนะ
เขียนวันที่เสร็จแล้วครับ
เริ่มทำข้อที่1ได้เลย ข้อ1นะคะ มีเด็ก6คน เดินไป3คนเหลือเด็กกี่คนนะคะ อันดับแรกเขียนโจทย์ก่อน แล้วก็มาเขียนประโยคสัญลักษณ์ เป็นวิธีอะไรและเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม แล้วก็หาคำตอบตอบเป็นเลขไทยให้คุณครู ทำแบบนี้เด็กๆเข้าใจไหมคะ เด็กๆเห็นหน้าจอคุณครูแล้วเด็กๆเข้าใจไหม เข้าใจนะ
เข้าใจค่ะ
โอเค ตัวสีฟ้าตรงนี้ก็ต้องเขียนด้วย นะคะ ตัวสีฟ้าตรงนี้ก็ต้องเขียนด้วย แล้วก็เขียนตัวเลขประโยคสัญลักษณ์ให้คุณครูฝนด้วย เพื่อเป็นการเช็คว่าลูกๆเข้าใจจริงๆ มีทั้งหมด2ข้อ เดี๋ยวเสร็จ2ข้อนี้เดี๋ยวเราจะไปตอบคำถามกันอีกประมาณ2ข้อ แต่2ข้อนี้ให้ลูกๆทำใส่สมุดก่อน
คุณครูคะเขียนวันที่ไหมคะ
คำถามนี้คุณครูว่าไม่น่าถามแล้วนะ ใช่ไหม คำถามนี้คุณครูว่าไม่น่าถามแล้วนะน้องอันดา คำถามนี้ไม่ถามแล้วว่าเขียนวันที่หรือไม่เขียนไม่ถามแล้ว
ครูคะเขียนตอนนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับลูกว่างเยอะเลย ได้ครับ เก่งมากเพราะว่าคุณครูจะให้ต่อส่วนที่เหลือเสมอ ห้ามเหลือสมุดทิ้งไว้
คุณครูคะหนูเขียนวันที่เสร็จแล้วค่ะ
เริ่มข้อ1ได้เลยลูก พยายามทำเองนะคะลูกไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่บอกนะคะ เพื่อเป็นการ วัดความรู้ของนักเรียนด้วย เป็นการวัดความรู้ของนักเรียนด้วยว่าเรียนมาเนี่ยได้ไหมจำได้หรือเปล่า ประโยคสัญลักษณ์เขียนยังไง เวลามาอยู่โรงเรียนคุณพ่อคุณแม่จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงว่าลูกทำเองได้แล้ว ทำเองก่อนนะคะ ทำให้คุณพ่อคุณแม่ดูว่าไม่ต้องเป็นห่วงหนูทำได้ ที่ให้ทำคือสอนไปทั้งหมดแล้ว
เขียนอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณครู
ใช่ค่ะ อย่าลืมเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมด้วยนะคะ
คุณครูค่ะลงมาแล้วก็เอา6ดึงลงมาแล้วก็3ดึงลงมาแล้วก็เขียนแล้วก็ลบลงเลยเหรอคะ
ตอบคำถามเลยค่ะ ตอบเลย ลบในใจแล้วก็ตอบเลย
โอเคค่ะ
ไหนอุ้มดูสมุดสิ เว้นไว้หน้าหนึ่งหรือเปล่า ไหนและอีกหน้าหนึ่งได้เว้นไว้ไหมดูอีกหน้าหนึ่งสิ เปิดกลับไปอีกหน้าหนึ่งสิ เปิดสมุดกลับอีกหน้าหนึ่งสิ ได้เว้นไว้ไหม มีอะไรเขียนไหมดูซิ เปิดดู
มีค่ะ
มีแล้วใช่ไหมโอเค เริ่มข้อที่1ได้เลย เขียนสวยๆ ตัวเต็มบรรทัด
คุณครูค่ะข้อที่หนึ่งเลขไทยหรืออาราบิกคะ
เลขอาราบิกค่ะ วิชาภาษาไทยเราค่อยจะเขียนเลขไทยนะ เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยด้วย ถ้าถูกหมดก็ชื่นชมตัวเองเลยนะคะ ว่าทำด้วยตนเองแล้วก็ทำได้ทำถูกต้อง แต่ให้ทำด้วยตนเองก่อนนะคะ น้องแยมทำได้หรือเปล่า
เสร็จแล้วค่ะ ทำได้
ครูฝนคะหนูใกล้เสร็จแล้ว
ว้าว โอเค
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
นี่ค่ะคุณครู
โอเค แสดงว่าลูกๆน่าจะเข้าใจเรื่องโจทย์ปัญหาการลบแหละนะคะ ต่อไปเราก็จะขึ้นเรื่องใหม่ เนาะ แสดงว่าโจทย์ปัญหาการลบโอเคแล้วผ่านได้
วันนี้คุณครูให้ทำกี่ข้อคะ
แค่2ข้อค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะครู
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูอีก1สไลด์สุดท้ายก่อนที่จะไปกินข้าวกัน เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะ คนที่เสร็จแล้วก็นั่งรอเพื่อนเราด้วย เพราะเพื่อนบางคนเราก็เขียนช้า เราต้องรอแล้วก็ไปพร้อมกันจะได้เข้าใจด้วยกัน อย่าลืมเว้นบรรทัดด้วย ตัวเต็มบรรทัด ดินสอไม่แหลมก็ไปเหลาให้เรียบร้อย ตัวหนังสือชัดอยู่นะ คนที่ใช้คอมพิวเตอร์นะ ชัดไหม
เสร็จแล้วค่ะคุณครู
ครับ พี่จุใจ เสร็จแล้วขีดเส้นปิดเดี๋ยวรอเฉลยไปพร้อมกับคุณครูได้ อย่าลืมนะคะว่าคาบการบ้านครูฝนจะขอดูสมุดทุกวิชาที่เรียนวันนี้นะคะ จะขอดูสมุดทุกวิชาว่าใครไม่ทำงานวันนี้คุณครูจะให้นั่งทำคนเดียวจนกว่าจะเสร็จ เพราะว่าถ้าเวลาเพื่อนทำแล้วหนูไม่ทำคุณครูไม่ยอมนะคะ คุณครูจะขอดูสมุดก่อนจะปล่อยทีละคนเลยวันนี้ ต่อจากนี้ไป จะปล่อยทีละคน สมุดต้องเคลียร์ทุกวิชาก่อน ถึงจะปล่อย ไม่เสร็จงานค้างทำให้เสร็จ นั่งเรียนกับครูฝนยังต้องให้ งานไม่เสร็จเนี่ยมันแปลว่าอะไร คุณครูก็อุตส่าห์ถามว่าใครมีงานค้างอะไรให้เอาขึ้นมาทำ ไม่เอานะลูก ต้องทำให้เสร็จในชั่วโมง ต้องทำให้เสร็จในเวลาเรียนออนไลน์ เสร็จหมดหรือยังคะ คุณแยมโล
ยังครับ
อ่ะเร็วๆลูกเร่งมือ
ยังไม่เสร็จค่ะ
ที่2ข้อเองนะ อุตส่าห์ว่าจะเพิ่มสักข้อคงไม่น่ารอดแล้วแหละ แต่ทำเองใช่ไหมเนี่ย คนที่ยังไม่เสร็จทำเองหรือเปล่า ทำเองนะลูกนะ ตรงขีดขีดนั่นหมายถึงว่าให้ตอบนะคะ ไม่ได้ให้ขีดตามนะคะ ให้ตอบคำถามก่อนแล้วก็ มาดูกันว่าคำตอบจะเหมือนกับคุณครูฝนหรือเปล่า อีก2นาทีครูฝนจะเฉลยนะคะ อีก2นาทีครูฝนจะเฉลย เพราะว่ามีแค่2ข้อเอง
ครูฝนค่ะเสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
ตั้งกล้องผิดด้าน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 แหนวแหนว หนูทำเองหมดทุกข้อเลยค่ะ
โอเค
เดี๋ยวหนูให้ดูนะคะ
ก็ทำเองหมดทุกข้อค่ะ
ขีดเส้นตัวอบต
หนูยังไม่ฉีด หนูไม่มองตามมาตาเลย
ครูครับเสร็จแล้วครับทำเองหมดด้วยครับ
ว้าว จริงเหรอพี่น็อตเก่งมากเลยครับลูก เดี๋ยวเราไปเฉลยกันนะเด็กๆคุณฝนจะเฉลยแล้วนะ เพราะตอนนี้ 19 นาทีเหลืออีกแค่10นาที
นี่ค่ะคุณครูฝน เสร็จแล้วค่ะคุณครูฝน
น้ำตาลพูดเบาๆลูก โอเคค่ะ ตะโกนทำไม อ่ะ พร้อมหรือยังเพชรเสร็จหรือยังเพชร คุณกิตติศักดิ์ กำลังลบเลขอยู่นะคะ
ผมเสร็จแล้วครับ
ครับลูก
เฉลยเลยค่ะ
จะเลย อ่ะ มาดูกันนะคะ ข้อที่1ซึ่งเป็นเรื่องวิธีลบอยู่แล้ว นะคะ น้ำทิพย์ถึงข้อไหนแล้วลูก น้ำทิพย์ถึงข้อไหนแล้ว
ข้อสองค่ะ
ตอบหรือยัง ลูกตอบยัง
ยังค่ะ
เร็วๆเร็วๆเร็วๆ ที่คุณครูรอใช่ไหมคุณครูอยากให้ดูแล้วก็เฉลยไปพร้อมกัน จะได้รู้ว่าตัวเองเพราะอะไรถึงตอบแบบนี้ นะคะ คนที่รอก็ เราต้องรอเพื่อนเราด้วยเพื่อนเราจะได้เก่งไปด้วยกันนะคะ
คุณครูคะหนูเสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะตั้งโอ เดี๋ยวเตรียมเฉลยนะลูกนะเดี๋ยวเตรียมเฉลยนะคะ ข้อที่1เด็ก6คนเดินไป3คนซึ่งเด็กๆรู้อยู่แล้วว่าเป็นวิธีลบใช่ไหมคะเป็นวิธีลบอยู่แล้วทีนี้เขียนประโยคสัญลักษณ์ยังไงนะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์ยังไงก็คือเลขตัวแรกคือเลข6ใช่ไหมคะสิ่งที่โจทย์กำหนดให้วิธีอะไรคะ วิธี ลบนะคะวิธีลบ6ลบ3นะคะเท่ากับอะไร เท่ากับอะไรคะแค่นี้เสร็จไหม
ช่องสี่เหลี่ยมค่ะ
ค่ะ สี่เหลี่ยม
6ลบ3เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนี่คือประโยคสัญลักษณ์นะคะเขียนแค่นี้พอ ทีนี้หาคำตอบค่ะ6ลบ3ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ลูก
ค่ะได้ ค่ะสามค่ะได้สามค่ะ
3นะลูกก็ตอบลงไป นี่3ตอบเป็นเลขไทยนะคะอย่าลืมตรงตอบตอบขีดเส้นให้คุณครูฝนด้วยนะ นี่ นะคะต่อมาข้อที่2ค่ะ ต้อยมีขนม9ถุงให้เพื่อนไป7ถุงลูกๆก็รู้อยู่แล้วว่า
สอง ค่ะ สาม
เป็นวิธ
หนึ่ง
ี
สองสาม
ลบเนาะมาดูประโยคสัญลักษณ์กันนะคะ9ลบ7เท่ากับอะไรลูก
เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ
ช่องสี่เหลี่ยมนะคะนี่9ลบ7เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมขอเปลี่ยนเป็นสีดำก่อน9ลบ7เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมตอบเท่าไหร่9ลบ7เหลือเท่าไหร่คะ
สองค่ะ
2 นี่ตอบลงไป 2 นะคะเหลือ2ถุงนั่นเองนะคะง่ายไหมทีนี้ง่ายหรือยัง
สองค่ะ
ง่ายหรือยังคะนี่ก็คือการตอบแล้วก็การเขียนประโยคสัญลักษณ์ไหนใครทำเองแล้วถูกหมดยกมือ ว้าวเก่งอะเนี่ยห้องเนี้ยอธิบายแป๊บเดียวถูกหมดเลยเก่งมาก เก่งมากเก่งมากเก่งมากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมดังนั้นเวลาสอบคุณครูไม่ห่วงแล้วนะคะก็มีอยู่แค่นี้ประโยคสัญลักษณ์นะคะเดี๋ยวคุณครูจะเปิดให้นักเรียนที่ยังไม่เสร็จอีกหนึ่งรอบแต่จะขอปล่อยนักเรียนที่เสร็จไปพักรับประทานอาหารนะคะเดี๋ยวเจอกันในตอนเที่ยง 20 นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ